วันแรกแล้วของการซีคอนคราวนี้เปิดตัวได้น้องโฟกัสดีกว่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะอยู่ตรงไหนครับผม
ค่ะ
งานนี้ชื่องานอะไรถึงถึงวันไหน
เอ่องานนี้ชื่องานว่ากินอร่อยร้อยแคลวันนี้ไม่แคร์แคลนะคะ ต้องดูชื่อป้ายงานด้วย ค่ะ วันนี้มีถึงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหานะคะ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
อ่าเรามีอะไรมาบ้างวันนี้
รอบนี้นะคะก็จะมีหมี่ไก่ฉีกหมูกระจกแซ่บๆนะคะ อย่างที่เคยเอามาครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้มีเพิ่มก็คือมีเอ่อไข่ปลาหมึกทอดนะคะ แล้วก็ทอดมันปลากายค่ะ
คืออันนี้คนเดียวกันปะเนี่ย
คนเดียวกันในอดีต
คนเดียว โอเคสังเกตง่ายๆเนาะอยู่ตรงบันไดเลื่อนเลยเข้ามาแล้วเจอเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ร้านแรกเลยนะคะ
อ่า
เข้ามาลงบันไดเลื่อนก็จะเจอร้านเราเลยนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ
นี่เขาทำเอาจริงมากนะคือโฟกัสกรุ๊ปเนี่ยเขาทำแต่ก่อนมันมีแค่ไก่ฉีกตอนนี้มีทอดมันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นเครือ เป็นเครือ เป็นโฟกัสฟู้ดแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ
อ่าขอฝากน้องโฟกัสนะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด สิงหานี้ค่ะ
อ่าชื่องานว่า
กินอร่อยร้อยแคล เอ้ย กินอร่อยอะไรก็สักอย่างหนึ่ง
เป็นเด็กอ้วนใช่ไหมโอเค
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
กินอร่อย ชื่อรายการอะไรวะ อ่าวันนี้ไปแก้แคลโอเค อ้าวโอ้โหดาราเขามีแบบ อ้าวอันนี้อันนี้คือคนเดียวกันปะเนี่ย โอ้คนเดียวกันโอเคเอาไปร้านต่อไปดีกว่า หลานทำให้ ไม่ได้ยายทำให้หลานขาย เอ้าน้องขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมอ่า ชื่อร้านอะไรครับผม
อ่าสวัสดีค่ะร้านยายทำให้หลานขายนะคะ นึกว่าพูดอะไรอะพี่
ถ้ามาบุญนี้ต้องกินอะไรครับ
อ๋อถ้ามาบูธนี้นะคะจะมีตัว signature ของเราอะค่ะที่ได้รับรับรางวัลเชลชวนชิมก็จะมีขนมถ้วยนะคะพี่
อ่า
อันนี้เป็นขนมถ้วยใบเตยค่ะข้างล่างจะเป็นใบเตยข้างบนจะเป็น
อ่า
อันนี้เป็นขนมถ้วยใบเตยค่ะข้างล่างจะเป็นใบเตยข้างบนจะเป็นชั้นของทางร้านเราแล้วก็จะมี
อ่า
ขนมตาลค่ะพี่ขนมตาลข้างหน้าอันนี้ก็ได้รับรางวัลเชลชวนชิมมาเหมือนกันค่ะ
อ่าขนมตาล อ่า
อีกอย่างหนึ่งก็คือที่แบบว่าลงหมดแล้วก็ขายเร็วขายเร็วหมดที่สุดนะคะพี่ที่แบบว่าไปบูธไหนๆก็จะขายหมดก็คือจะมีข้าวต้มมัดค่ะ
อ่า อ่าข้าวต้มมัดเนาะ
ข้าวต้มมัดแก่พร้อมทานค่ะพี่
งานนี้ชื่องานอะไรขออีกรอบ
อางานนี้ชื่อกินอร่อยร้อยเมนูค่ะแวะมาดูแวะมาเลือกก่อนได้นะคะ
อ่าถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะ
อ่าใช่ค่ะพี่งานถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะร้านหนูก็อยู่ถึงที่สามสิบเอ็ดเหมือนกันค่ะ
สังเกตง่ายๆอยู่ตรงข้ามมูจิ
ใช่ค่ะพี่ร้านหนูอยู่ตรงข้ามมูจิค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า อ่าไปร้านต่อไปกันดีกว่า ร้านต่อไปนี่เขาเน้นเรื่องมะกะลองเนาะ มากระรองเยอะมากเลยกระรองเยอะมากเลยอ้าวสวัสดีครับร้านอะไรอะไรครับผม
สวัสดีครับ ร้านลาลูนมาการองครับ
อ่ะเข้ามาร้านนี้ต้องกินตัวไหนครับผมมีหลายตัวให้เลือกเลย
ครับ ครับ ร้านนี้ครับ แนะนำเป็นตัวครีมชีสครับ ตัวนี้อร่อยมากเลยครับ จะเป็นตัว
ตัวครีมชีสใช่ไหมโอ้โห
สตรอเบอรี่ครีมชีสครับ
น่ากินมากเลย
แนะนำมากครับ ตัวไส้จะเปรี้ยวๆครับ มีความอมหวานนิดนึงครับ
อ่า มีมากระลองแบบกี่รสบ้างครับเนี่ยตอนนี้
อ่ะ ตอนนี้มีหลากหลายรสชาติมากเลยครับ เกือบยี่สิบได้ครับ
อ่าเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
จะมีทั้งมาการองอ๋อมีกมากาลองเริ่มต้นสามสิบบาทครับ
เอาถูกมากเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็สูงที่สุดก็จะเป็นตัวคูนาฟ่าครับ ตัวสีดำครับ ราคาเก้าสิบห้าบาทครับ
โอ
จะเป็นไส้คูนาฟ่าข้างในครับ
โอเคเราอยู่วันนี้วันแรกเนาะยี่สิบ
ใช่ครับ อยู่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดครับ
โอเคเอาไปร้านต่อไปดีกว่า
ขอบคุณครับ
โอ้โหร้านนี้ วันแรกนี่คนเยอะมากนะแต่ว่า ทำให้คนแบบจะไม่รู้กันโอ้โหมากินร้านบะจ่างยักษ์อยู่อะอ้าวสัมภาษณ์นะครับเฮีย อ่าร้านชื่ออะไรครับผม
บ๊ะจ่างประภาสีครับ
อ่า ร้านกินอยู่ไหนทั้งมีบะจ่างยักษ์ด้วย
พ็อปเป็นพ็อปเป็นพ็อป
อ๋อโอเป็นเพราะไปเฉย
เอาไว้ให้ลูกค้ามาจิ้มเล่น
อ่า งานมีถึงวันไหนครับผม
ถึงวันที่สิบเอ็ดครับ
สามเอ็ด
สามเอ็ดอ๋อใช่
เออใช่
เป็นมุกเป็นมุก
ถ้ามาร้านนี้ต้องกินตัวไหนฮะบะจ่างตัวไหน
ก็จริงๆมีให้เลือกหลากหลายนะว่าถ้าชอบแบบดั้งเดิมก็ห้าห้าหกห้าแต่ถ้าชอบแบบเน้นข้าวเยอะเครื่องเอ้ยเครื่องเยอะข้าวน้อยก็เป็นหกห้าครับเอ้ยแปดห้าครับ
อ่า โอเค สังเกตง่ายๆนะร้านอยู่ตรงข้ามมูจิเลย อ่าขอบคุณมากคร
ครับขอบคุณคัรับ
บอ่าไปล็อกต่อไปดีกว่า จริงๆก็ ผมดูทั้งหมดนะเป็นของกินหมดเลย อ้าวกุ้งแช่น้ำปลาโกดังนัว สัมภาษณ์เขาไม่ได้แล้วเขายุ่งอยู่อ่าเขาอยู่เนี่ยผ่านไปก่อน สวัสดีครับ ร้านชื่ออะไรครับพี่
อีสานเลเวอร์ค่ะ
อ่าโอเค
เลเวอร์ค่ะ
ถ้ามาบุญนี้ต้องกินอะไรบ้าง
เอ่อถ้าสมมติว่า
อ่า
signature เลยจะเป็นแบบเปรี้ยวค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีแบบวุ้นเส้นอันเนี้ยจะเป็นเอ่ออีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้า แล้วก็จะมีแบบไม่เปรี้ยว
แบบมีแบบเป็นแพ็กเกจไปทำที่บ้านด้วยนะเนี่ย
ส่วน ใช่ ค่ะ อันนี้ก็สามารถอยู่ได้แบบว่าเป็นปีเลยค่ะคุณลูกค้าก็
อ่า
ก็แบบว่าสามารถซื้อไปรับประทานที่บ้านก็ได้ก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จริงๆอ่ะระดับความเปรี้ยวของเขาอ่ะจะเปรี้ยวไม่เยอะนะเปรี้ยวนิดนึงค่ะคุณลูกค้าเพราะ
เอ๊ะผมไปซื้อได้ที่ไหนเนี่ยแมคโครมีวะหรือไง
จริงๆอ่ะก็จะมีเป็นเพจค่ะคุณลูกค้าเพราะปกติแล้วว่าทางเราอ่ะจะไม่ได้แบบว่าส่งแบบขายระดับใหญ่ๆเพราะว่าทางเราอ่ะจะขายแบบเน้นเป็นอีเวนต์แล้วก็เป็นเพจมากกว่า
อ๋อ อ่า โอเคตามนี้เลยอีสานเลเวอร์เนาะไปกดในบ้านฟ้าได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ่า บ้านฟ้าอย่างเดียวเนาะโอเค
ใช่ ค่ะ
อ่าทอดกันสดๆนะครับเอาเราไปบูธต่อไปกันดีกว่าเป็น bun เนาะเบอร์เกอร์ bun อ้าวน้องร้านชื่ออะไรครับ
ค่ะชื่อร้านบันแอนโบนะคะเป็นร้านของพี่แม็กค่ะแล้วก็พี่วิวเป็นร้านเบอร์เกอร์ค่ะ
อ่าเข้ามา โอเค เมนูไหนอยากจะแนะนำครับผม
อยากแนะนำเป็นตัว Double Smash ไทยวากิวเลยค่ะ
อ่า
เป็นเบอร์เกอร์เนื้อของทางเราเป็น best seller เลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเบอร์เกอร์เนื้อที่เราได้ทำไว้ค่ะ
จริงๆเบอร์เกอร์เขาชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็น double เบอร์เกอ้ร์
โอ เอาให้ดูกันเลย
นี่
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชิ้นนี้ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะตัว
อ่าเป็นเนื้อหรือวัวครับ
เป็นเนื้อค่ะ เป็นเนื้อวัวเป็นไทยวากิว
อ่าเป็นเนื้อ
ตัวซอส แล้วก็ตัวเนื้อ
อ่าเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมเอออ่า
ทาง ทางเจ้านายเราเป็นคนทำเองเลยเจ้าของ
เปิดไปเอาโอเคโอเค อ่า
ใช่ค่ะ เป็นแบบ homemade นะคะ
โอเค
เนี่ยนะคะ
งานมีถึงสามเอ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ้าวไปบูธต่อไปกันดีกว่า เอ้ยนี่ไปดู symbolic ของงานดีกว่านะเป็นผู้หญิงอ้วน ผู้หญิงอ้วนใส่หูฟัง อะไรกันครับเนี่ย แคลแรกแคล เขามีกิจกรรมเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่ากิจกรรมมันคืออะไรอ่ะ เออรอบที่หนึ่งตอนบ่ายโมงซื้อ อ้าว นี่เราถ่ายกับผู้หญิงอ้วนใส่หูฟัง <laughs> มีกิจกรรมแคลแลบแคลด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่ากิจกรรมมันคืออะไร ไปเถอะอ่า เราจะไปต่อบุญนั้นดีกว่าเนาะ ร้านชามก๋วยเตี๋ยวคุก สวัสดีครับ ร้านชามหรือเปล่าครับ สอบสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ ครับ อ้าวพี่เขาไม่ว่างผ่านไปก่อน โอเคผ่าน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  อ่า ร้านเวลา สวัสดีครับพี่ ร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อร้านเวลาหวานครับ
อ่าโอเคข้าวปลาที่งานเนี้ยต้องกินเมนูไหนเอ่ย
เมนูนี้ที่นี่จะมีสามเมนูครับ เป็นพุดดิ้งนะครับ มีพุดดิ้งมะพร้าวลำไยแล้วก็ชาไทยครับ
อ่า
ตัวนี้เป็น ไม่ได้ทำมาจากนมนะครับ
คือ ingredient เป็นมะพร้าวเนาะเป็นหลักเลย
ใช่ครับใช่ครับ คนแพ้นมสามารถทานได้
มี Slurpee ด้วยเป็นไงฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Slurpee ครับ
อ่า
เป็น Slurpee เป็น slushy เป็น slushy ที่มีอ่ามะสองรสชาติครับมัทฉะ แล้วก็มะพร้าวอ่อน ใช่ครับ
โอเคงานไม่ถึงสามเอ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคอ่าเราไปบูธต่อไปกันดีกว่าเนาะ
ขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูแผนที่ดีกว่าแผนที่เขาก็ ส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารหมดเลยเนี่ยน่าจะประมาณร้อยกว่าร้าน เป็นร้านมิชลินเป็นร้านวงในอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูให้หมดเลย อ่ะต่อไปครับผม เป็นร้านลูกชิ้นนายปิงเนาะ
ปิงครับคุณพี่
อ่าชื่ออะไรชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับโฟกัสครับวัชราวลีพันอ่อนครับคุณพี่จ๋าเป็นตัวแทนการขายของร้านลูกชิ้นนายปิงของเรา
เดี๋ยวนะนายปิงที่เป็นนักมวยหรือเปล่า
ถูกต้องคุณพี่เขาเป็นนักมวยอินฟลูเอนเซอร์คุณแม่ลูกหนึ่ง
โอ้โห ผมตามคลิปเขาอยู่เนี่ย
แล้วก็เจ้าของกิจการร้านลูกชิ้นนายปิงของเรา
เอาพี่ปิงมาวันไหนเอา
ตอนนี้กำลังเดินทางมาครึ่งทางแล้วฮะ
โอ้ตัวจริงเขาล่ำกว่าในรูปเยอะเลยนะ
ใช่ ถูกต้องอาจจะสวยกว่าในรูปเลยก็ได้
อ่ะผมเลยเอ๊ะใครวะ พี่ปิงเอง
ถูกต้องคุณพี่จ๋า
โอเคเขาเขาเขาชอบไลฟ์กับพี่เอมอ่ะ
ใช
ที่ต่อย่ผู้ชายอ่ะ
ใช่ฮะ
ไปติดตามมาได้เออเออ
อันนี้จากช่องทางไหนคะคุณพี่
เป็น ลูกชิ้นปิ้งเนาะ โอเคขายยังไงอะน้อง
อันนี้มาละสิบห้าบาทเจ็ดไม้หนึ่งร้อยครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ จะเป็นเจ็ดไม้อ่าไม้ละสิบห้าบาทเจ็ดไม้ร้อยครับของเราเป็นหมูล้วนปั้นสดครับคุณพี่จ๋าไม่มีบอแรกไม่มีสารกันเสียเลยอร่อยจริงเหมือนในปิงต่อยอยู่ในปากเลยจ้ะคุณพี่
โอเครอเจอพี่ปิงได้นะมามาวันนี้วะ
ได้เลยครับ อะไรนะฮะ
เขามาวันไหน
กำลังมาครับครึ่งทางแล้วใช
ออกกำลังมาอ่ะเดี๋ยวผ่มวนมาแล้วกัน
ได้เลยครับขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอ้โหตัวจริงแบบเขาล้อมคนในรูปเยอะเลย โอเค ไปร้านต่อไปดีกว่าขนมฟินฟินสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวชื่อร้านอะไรครับผม
ชื่อร้านขนมเปี๊ยะฟินฟินค่ะ
อ่าถือแล้วครับผมโอเคเข้ามาร้านนี้ต้องกินเมนูไหนครับ
แนะนำจะเป็นตัวช็อกโกแลตดูไบเลยค่ะ จะเป็นตัวขายดีของทางร้านเราใช่ค่ะ
อ่า โอเค โอเค
ใช่ค่ะ
อ่าช็อกโกแลตดูไบเนาะ ก็เป็นแบบคล้ายๆกับขนมปอเปี๊ยะฟิวชั่นนะ เออ ซึ่งแบบไม่ใช่ขนมปอเปี๊ยะปกติ โอเค
ใช่ ตัวแป้งจะนิ่มมากนะคะคุณลูกค้า
คือครับผมไปซื้อที่อื่นเนี่ยผมไปซื้อได้ที่ไหนฮะ
ปกติ
แมคโครโลตัสใน TikTok ชื่อเดียวกันเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ ชื่อเดียวกันเลย
อ่าขนมฟินฟิน search แล้วก็เจอเลยในบ้านดำเนาะ
ใช่
โอเค งานมีถึงสามเอ็ดใช่ไหมฮะโอเค อย่าลืมนะครับขนมช็อกโกแลตดูไบเนาะน่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเขานะ อ่ะเราไปบูธต่อไปดีกว่า เราต้องทำเวลานิดนึงเนาะบูธเราเยอะมากเลย เอา มาถึงร้าน ในตำนานอีกร้านหนึ่ง เจอกันอีกแล้วชื่อร้านอะไรครับผม โอเค เป็นร้าน Slurpee ที่แต่ก่อนผมขายเขานะผมขายยาคูไว้แต่เขาขายช็อกโกแลต
ถือสิหนูอ่ะ
อ่าร้านอะไรครับผม
คริสตอฟช็อกโกแลตค่ะ
อ่าข้ามาที่คริสตอฟนี่ต้องเมนูไหนครับผม
เป็น choco Slurpee ค่ะ dark เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ กับทีรามิสุหวานน้อยค่ะ
dark เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรไขมันเหรอหรือ
เป็น dark เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
เป็น dark กับนมสดสองอย่างค่ะ
โอเค งานนี้มีโปรโมชั่นไหมไม่มีใช่ไหมโอเค
มีโปรก็คือจับคู่กันจาก
อ่า
สามร้อยสามสิบ จะเหลือ สามร้อย
อ๋อเป็นเป็นแบบดูโอกัน
แล้วก็โปร สี่แก้วจะเหลือ สี่ร้อยแปดสิบ จาก หกร้อย
อ่าโอเคซื้อกลับบ้านก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเออ ส่วนคือร้านเนี้ย ingredient เขาดีมากนะเขานำเข้าจากเบลเยียมหรือเปล่าวะเอ้ยฝรั่งเศสเออ โอเค พี่คิดท็อปมาไหมฮะ
ไปแล้ว
โอเคโอเค ต่อไปร้านอะไรเนี่ย ผมบอกเสียงถูกไหมเนี่ย ขนมเกียบกรอบ กรอบ โอเค
กรอบค่ะ
อ่า
ดีค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะพี่
ชื่อร้านกรอบค่ะเป็น
โอเคขายแค่ขนมเกียบเหรอ
เป็นข้าวเกรียบใช่ค่ะ
อ๋อ
ผลิตผลิตข้าวเกรียบล้วนก็คือจะมีเป็นตัว
ใช่ไหมฮะ
dipping sauce ให้ทานคู่กัน
อันนี้คือ charcoal หรือเปล่า
เป็น truffle charcoal ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็สีขาวเป็นเห็ดหอมชิตากิ
เห็ดหอมใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็จะมีเป็น dipping sauce
น้ำซอสอะไรมั่งเอ่ย
ถ้าซอสจะมี ห้า รสชาติค่ะ
อ่า
จะมีเป็น truffle mayo เป็น signature ของทางร้านก็จะเป็นไซส์มี
อ่า
S M L แล้วก็จะมีเป็น Mexican salsa ค่ะ
เออ
จะมีเป็นแบบผสมมายองเนสกับไม่ผสมมายองเนส แล้วก็เป็น
อ่า
กระเทียม garlic parsley แล้วก็ซอสเกาหลี
โอ้โห น่าจะเป็นประมาณสิบอย่างเนาะ
แต่ถ้าตัวที่ขายดีจะเป็นตัวทัฟเฟิลห่อละ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าสิบห้า บาทค่ะ
อืม ราคาดีด้วย
ใช่
เฉพาะตัวข้าวเกรียบนะ ซอสต้องแยกใช่ไหมฮะ
ซอสซื้อแยกใช่ค่ะ
อ๋อ
ไซส์ซอสจะไซส์เล็กยี่สิบเก้าไซส์กลางห้าสิบห้าแล้วก็ไซส์ใหญ่ร้อยเก้าสิบเก้าสำหรับคนที่ชอบ
อืม คือผมสามารถไปซื้อได้ที่ที่ไหนฮะบ้านฟ้าร้านดำ
เอ่อ <laughs> จริงๆ หน้าร้านมีอยู่บางซื่อค่ะ
อ่า
ใช่ แต่ว่าก็ถ้าออนไลน์ก็มีทุกแพลตฟอร์ม Shopee TikTok ได้หมด
อ่า search เลยเจอเลย
ใช่
กรอบตัวสอเสือกระหลัน
LINE MAN ถูกต้องค่ะ
เออ
<laughs> ออกเสียงให้ถูกด้วยกรอบ
กรอบ <laughs> โอเค
ได้ค่ะ
เป็นผมเข้าใจแหละเรื่องการตั้งชื่อมันซ้ำกันเยอะ โอเค ไปร้านต่อไปดีกว่าขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่า สวัสดีครับ สุวิมลหอยจ้อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ร้านชื่ออะไรครับพี่
อ่าร้านชุยมนหัวจอนะครับมาอุ๊ย
เอ้า <laughs> ป้ายหล่น <laughs> ป้ายหล่นป้ายหล่นโอเคถ้ามาร้านนี้เราต้องกินตัวหอยจ้อตัวไหนครับพี่
อ่าถ้าของเราจะมีสามแบบนะครับ
อ่าใช่กินตัวไหนครับผม
ใช่ อ่าจะมีตั้งแต่โคตรปูนะครับตอนนี้เส้นละสามร้อยห้าสิบ
อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค ก็คือตัวนี้
ใช่ครับตอนนี้จะเป็นตัวใหญ่สุดเลยไซส์ใหญ่สุดของร้านเราเลยครับโคตรปูครับเส้นละสามสามร้อยห้าสิบครับผม
อ่า
แล้วก็จะรองลงมาก็คือตัวนี้ อ่าตัวนี้ปกติจะราคาที่เส้นละสองร้อยห้าสิบ
ครับ โอเคขายขายของขายของก่อน <laughs> โอเค อ่ะให้น้องเขาขายของก่อนแล้วกันเนาะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นอะไรพี่ข้าวผัดปูเหรอ อ่า เอาใครพูดดิเอาพี่พูดเอาเอาใครพูดดิอ่าข้าวผัดปูนะแล้วก็มีพวกน้ำเจ๊กฮวยกับของกล้วยอะข้าวผัดปูต่างกันยังไงครับ
อันนี้เป็นปูจากสุราษฎร์ครับ
คือเรามีแบบปูอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ่า พี่ทำแพด้วยเหรอที่นี่
เราก็
เป็นเป็นเป็นแพอ๋อ อ๋อโอเค เอ๊ะถูกด้วยนะเริ่มต้นห้าสิบเอ็ดเลย เออ โอเคนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ อ้าวเฮียเขาพูดหน่อย <laughs> แพรนี่มาจากสุราษฎร์เหรอครับ
ใช่ครับ ก็คือเจ้าของครับเป็นคนสุราษฎร์เลยครับ
อ่า อ๋อคือเขาเขามีปูอยู่แล้ว
ใช่ครับเขามีปูอยู่แล้ว
เขาจะต้องไปทำอะไรเพิ่ม
ใช่ครับ
ก็ดีนะ วันหลังผมแบบซื้อปูกับพี่ก็ได้
ได้ครับได้
อ๋อโอเคโอเคพอดีผมมีเพื่อนๆหลายคนอยู่ร้านอาหารอาจจะไปวุ้นต่อไปกันดีกว่า นะครับ อ่า ร้านต่อไปเลยชื่อร้านอะไรครับพี่ อ่าโอเค ขายอะไรมั่งครับร้านนี้
ขายหมูยอแล้วก็แหนมครับ
ขายหมูยอแล้วกันแหนมเข้ามาบูธนี้ต้องต้องกินอะไรเอ่ย
หมูยอแล้วครับพี่
อ่าหมูยอนี่ให้ดูเลย
อันนี้เป็นแหนมครับ
เออ อร่อยนะ
อร่อยลองชิมดูก่อนได้ครับ
อย่างหมูยอเป็นตั้งเลย
หมูยอก็อร่อยเหมือนกันครับ
น้องน่าจะพูดเก่ง
ใครอ่ะ
น้อง โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อล็อกอะไรเอ่ยล็อกนี้ My Mushroom
My Mushroom ค่ะ ร้านหนูจะมีสมีสองอย่างค่ะ มีหมูยอแล้วก็มีแหนม มีแหนมเป็นแหนมเห็ดแล้วก็เป็นแหนมตุ้มจิ๋วแล้วก็แหนมหม้อ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
แพ็คแพ็คละร้อยสามสิบค่ะ ถ้าเป็นแหนมจะเล็กหนึ่งร้อยละใหญ่สองร้อยค่ะ
โอเคก็คือแบบว่า มีโปรไหมงานนี้
ถ้าซื้อครบสามถ้าหมูยอถ้าถ้าซื้อหมูยอครบสามแพ็คจะแถมน้ำยำให้หนึ่งขวดค่ะ
อ่า อ่า งานมีถึงวันที่สามเอ็ดเนาะชื่องานอะไรเนี่ยอร่อยร้อยแควะ
เอาหนูยังไม่รู้
<laughs> ร้อยเมนู
ยังไม่รู้เลยว่าอะไร
โอเค อ่ะเราไปบูธต่อไปกันดีกว่า สวัสดีครับป้าต้อยท่าประจันเนาะ
ป้าต้อยท่าพระจันทร์ค่ะ
ตอนนี้แกย้ายมาอยู่ไหนอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ย้ายไปอยู่บางแวกหกสิบสองค่ะ
อ่าวันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอบ้างครับ
อยู่ไม่ไกลจากที่เดิมมาก วันนี้เหรอ หนูเอาแค่ อ่า ผัดผงกะหรี่นะคะ กุ้งซอสมะขาม
อ่า
อ่ะโอเค
ซอสมะขามใช่ไหม
เอาใหม่เนาะแม่แม่ยังหามุมไม่เจอ
อ่าโอเค คือคือป้าต้อยตัวจริงเขาอย่างนี้
ใช่ป้าต้อยตัวจริงอย่างนั้น
อ่า โอเค
ค่ะ
ก็มีซอสมะขามใช่ไหม
มีผัด อ่า ซอสมะขาม ปลาทอดซอสสามรสซอสน้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดผงกะหรี่ วันนี้เอามาแค่นี้พอ แต่ว่าพรุ่งนี้จะขนทั้งครัวมาเลย
อ่าแบบเขาเต็มตัวนะเขามีตู้มาแล้ว
จะจะยกครัว ใช่ ใช่วันแรกคือเอามาแค่แบบ ไอ้นี่พอค่ะ
เรารู้แหละเขาอยู่อีกงานหนึ่ง ขายดีมาก
ใช่อยู่อีกงานหนึ่ง <laughs> เจอกันแล้วใช่ไหม ใช่ใช่ผู้ช่วยผู้ช่วย
อ่า
ครับผมขอบคุณนะคะ
ครับเดี๋ยวไปรู้ต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำเวลานิดหนึ่ง อ่า อีกร้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นตำนานของจุ๋ยกล้วยเนาะ ถ้าคนคิดถึงจุ๋ยกล้วยต้องมาร้านนี้ ซึ่งเราเราจะแทรกไปสัมภาษณ์เขาได้ไหมเพราะลูกค้าเขาเยอะมาก <laughs> โอเค น่าจะไม่ว่างเนาะอ้าวเดี๋ยวผมค่อยมากัน อ่าอ่าอ่าได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านจริงอยู่ไหนครับ ร้านชื่ออะไรเอ่ย
อ่าหลี่ชิมเฮียค่ะจุ๋ยกล้วยตลาดน้อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทอดตังลูกค้าก่อนแป๊บนึง
อ่า จุ๋ยกล้วยของเรามีอะไรพิเศษครับพี่
เอ่อ signature ของที่ร้านนะคะ จะเป็นตัวจุ๋ยกล้วยตัวนี้ค่ะ เป็นอาหารโบราณ ตัวแป้งทำมาจากข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ตัวไส้จะเป็นเชโปผัดเห็ดหอมกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมี
จริงๆเขามี product อื่นด้วยนะตอนเนี้ย มีปอเปี๊ยะมีอย่างอื่นด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลักๆคือจุ๋ยกล้วย
จะมี ใช่ค่ะ
แต่ตลาดน้อย
signa signature คือจะเป็นจุ๋ยกล้วยค่ะ
อ่ะ
แล้วก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ เป็นเส้นสดนะคะ เส้นกุ้งแล้วก็เป็นปอเปี๊ยะสดค่ะ
อ่า ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวรอบนี้เราต้องลงไลฟ์ก่อนเนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถไลฟ์ได้ยาวได้ เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะ อ่า เดี๋ยวพักก่อน cut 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 ก่อนสิโอเค